กอไก่ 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 ได้เวลาเข้าที่แล้ว เร็ว ไปเข้าที่กินข้าวกันอีกแล้ว ไก่กินข้าววันละสองมื้อ แต่กลางวันก็หากินตามธรรมชาติ ไปเลย เข้าไปทำที่เร็ว ไปเร็ว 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 วิ่งไป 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 เอาเร็ว วิ่งเข้าที่เร็ว เอาคนนั้นใครไม่มา วิ่งไปเร็ว วิ่งไปเร็ว เอาวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งไปเร็ว เอาวิ่งไปเร็ว วิ่งไปเร็ว เร็ว เอาวิ่งมา วิ่งมา คนนั้นไม่มาเร็ว วิ่งมาเร็ว วิ่งมาเลย เอามากันพร้อมแล้วยัง มาพร้อมแล้วยัง มา เอาลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบมาด้วย ลูกเจี๊ยบมาด้วย เร็ว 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 แม่ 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 วิ่งตามแม่ไป วิ่งตามแม่ไป เอาลูกเจี๊ยบมา เร็ว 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 วิ่งกันไป เอาเข้าที่แล้ว เข้าที่แล้ว ฟังหลวงปู่ก่อน ฟังหลวงปู่ก่อน พร้อมแล้วยัง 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 พร้อมแล้วยังครับ พร้อมแล้ว เตรียมตัว มื้ออาหาร มื้ออาหารเนาะ หลวงปู่จะให้อาหารข้าวกินกันแล้วนะคะ กินข้าวแล้ว จู้ กินข้าวกัน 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 อร่อย อร่อย กินให้อิ่มอิ่ม ให้อิ่ม กินเพื่อชีวิต กินเพื่อชีวิต เหมียวมาด้วยเหรอ เพื่อชีวิตครับ กินเพื่อชีวิตครับ กินอาหารเพื่อชีวิต น้องเหมียวไม่ต้องมาสิลูก ใครเนี่ย สมบูรณ์ มาทำไม นี่ให้ไก่กินลูก เหมียวกินข้าวไก่ไม่ได้ลูก เหมียวกินข้าวไก่ไม่ได้ เดี๋ยวเหมียวกินทางโน้นลูก เหมียวกินทางโน้นนะ นี่ให้ไก่กินนะลูกเด้อ มาเร็ว มาเร็ว นี่ กระจาย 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 กระจายข้าว กระจายเร็ว ไม่ต้องแย่งที่เดียวกันลูก ไม่ต้องแย่งที่เดียวกัน กินกระจาย กระจาย ลูกเจี๊ยบกินด้วย ลูกเจี๊ยบกินด้วย ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องเหมียวน้องไก่เด็กวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ อาจจะเป็นภาพคล้ายๆ เดิมๆ เหมือนๆ เดิมๆ <laughs> แต่เป็นคนละวันคนละเวลาเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว ครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวน้องไก่และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ ใครนอนตรงนี้ <laughs> น้องโชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์ ลูกของแม่บุญหลาย ทำหมันแล้วก็ไม่ค่อยเข้าพวก ไม่ค่อยเข้าเพื่อน ไม่ค่อยเข้าหมู่ แอบซุ่มอยู่กับไก่ตรงนี้แหละ <laughs> ซุ่มเล่นอยู่กับไก่ตรงนี้ครับ <laughs> ซุ่มเล่นอยู่กับไก่สบายใจ ไม่มีเพื่อนเหมียวด้วยกันเลย ไม่ค่อยได้อยู่กับกลุ่มเหมียว กลุ่มไก่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็จะ <coughs> เป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะ น้องสมบูรณ์เหมือนกันครับ สมบูรณ์ก็อยู่กับไก่นี่ ไม่ค่อยไปเล่นกับเด็กๆ แล้ว ทำหมันแล้วเนาะ ไม่ค่อยอยู่กับเด็กๆ แล้วครับ ครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ